จุดที่มีอาการตึงเกร็งที่บอกนะครับ เจอแล้วก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับเกร็งเป็นลำนะครับแบบนี้เนาะ จริงๆเราก็จะ จุดไหนที่เจอแล้วมันตึงก็เน้นหน่อยใช้สองมือก็ได้นิ้วโป้งสองมือ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
เคยเจอคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณต้นคอบ้างไหมครับต้นคอคือบริเวณนี้เนาะแล้วก็อาจจะล้าวลงมาที่บ่าบ้างบางส่วนทีนี้อาการปวดต้นคอที่ว่าเนี่ยจริงๆมันก็มาจากการใช้งานใช่ไหมเราก้มคอทำงานออฟฟิศก็จะปวดตึงแล้วก็กล้ามเนื้อตรงนี้มันเกร็งนะครับแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าอาการปวดมันเป็นแค่กล้ามเนื้อจริงๆหรือมันเป็นปัญหามาจากตัวข้อต่อที่บริเวณกระดูกต้นคอแบบนี้หรือจะเป็นตัวหมอนรองกระดูกที่อยู่ลึกๆแบบนี้หรือตัวเส้นประสาทมันโดนกดทับกันแน่จริงๆเราก็จะมีวิธีการตรวจประเมินเบื้องต้นนะย้ำว่าเบื้องต้นเพื่อจะคัดกรองแล้วก็ทำการนวดคลายกล้ามเนื้อถ้ามันเป็นกล้ามเนื้อเฉยๆนวดคลายก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเผื่อมันเป็นหมอนรองกระดูกนะถ้าเผื่อมันเป็นพวกเส้นประสาทหรือว่า เป็นข้อต่อพวกนี้การไปนวดอย่างเดียวมันอาจจะไม่ถึงแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นด้วยครับโอเคนะพอได้เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจกันนะ แอบ ยกตัวอย่างคนไข้อย่างเคสนี้เขามีอาการตึงปวดที่บริเวณบ่าแล้วก็ขึ้นมาต้นคอแบบนี้ทีนี้เราจะเช็คนี้ครับเราลองให้คนไข้นะนั่งเนาะนะฮะผมนั่งสาธิตเป็นท่านั่งเลยนะนั่งแบบนี้แล้วก็หันหน้าซ้ายทีนึง หันขวาทีนึงดูซิว่ามีการตึงปวดที่บริเวณคอทางด้านหลังนี้ไหมถ้าคนไข้สามารถหันได้แค่รู้สึกตึงๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรเสร็จแล้วให้คนไข้ลองเงยหน้าขึ้นสุด นะครับเปรียบเทียบกับก้มคอสุดถ้าทำแบบนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็โอเคละอีกอันนึงถ้าคนให้คนไข้นะครับลองหันหน้าไปครึ่งนึงแล้วเงยคอขึ้นแล้วเอียงคอ แบบนี้นะครับค้างไว้นะถ้าคนไข้มีอาการตึงแล้วปวดร้าวลงไปที่แขนนะครับก็น่าจะมีปัญหาจากการกดทับเส้นประสาทแล้วนะครับแต่ถ้าใครทำแบบนี้แล้วรู้สึกแค่ตึงๆเฉยๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเปรียบเทียบอีกข้างนึงเหมือนกันอ่าเหมือนเดิมนะหันหน้าไปครึ่งนึงเงยคอเอียงคอแบบนี้นะครับ ปวดลงไหมถ้าไม่ปวดก็ใช้ได้โอเคถ้าไม่มีอาการพวกนี้เลยทำแล้วรู้สึกไม่มีอาการอะไรไม่เจ็บก็สามารถนวดได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ทำแล้วโอ้ปวดตลอดเลยเอียงคอหมุนคอปวดเลยล้าวลงแขนด้วยอย่างนี้แนะนำว่าปรึกษานักกายภาพก่อนนะค่อยๆทำนะครับโอเค ทีนี้มาดูเคสนี้คนไข้นอนหงายเราสามารถจะเช็คแบบเมื่อกี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะให้คนไข้ลองหันหน้าสูดมีการตึงไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหันอีกข้างถ้ามันตึงเกร็งธรรมดาไม่มีปัญหาเนาะ ทีนี้ต้นคอ ทำให้เราก็จะจับคนไข้ขึ้นมานิดนึงแล้วบิดคอ แบบนี้อันนี้คือเราทำให้นะครับเช็คดู นะครับอ่าก้มแต่ละข้อมันก็จะได้ข้อต่อแต่ละข้อเลยถ้าคนไข้ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีอาการปวดร้าวอะไรเลยแสดงว่าไม่น่ามีไม่น่ามีปัญหาของเส้นประสาทและข้อต่อถูกไหมครับกับตัวหมอนรองกระดูกก็น่าจะเป็นตัวกล้ามเนื้อธรรมดานะครับอ่ะทีนี้มาดูวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อเนาะเดี๋ยวผมจะให้นวดจากท่านอนคว่ำก่อนแล้วค่อยมานอนหงายนะครับอ่ะนอนคว่ำก่อนเดี๋ยวให้คนไข้นอนคว่ำแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้เรามีนายแบบมา ต้องใช้ให้คุ้มอ่ะ สัญญาณได้อยู่ใช่ไหมครับสัญญาณได้ไหมได้เนาะอ่ะแขนวางข้างลำตัว มาดูกันนะครับก็จะให้คนไข้นอนคว่ำเนาะถ้าใครไม่มีเตียงที่เป็นรูแบบนี้แนะนำว่าใช้มือ วางหน้าผากลงไปบนบนมือสองข้างแล้วเอาหน้าผากวางตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูหน่อยเอามือสองข้างครอสกัน แบบนี้แบบนี้อ่าเอาไงไงมือขึ้นแบบนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่มีไม่มีไม่มีหมอนอ่าที่มารองหน้าผากก็ใช้มือไม่มีช่องรูเนี่ยใช้แบบนี้ได้นะแต่ถ้ามีเอามือเก็บเลยครับ คือช่องถ้าเตียงมันเป็นช่องแบบนี้มันจะสบายแล้วก็คนไข้จะรีแลกซ์แล้วเวลาทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนไข้ผ่อนคลายมากกว่าการที่ไปเอามือประสานกันนะครับ โอเคเนาะอย่างแรกเลย เขย่าก่อน นะฮะเขย่าเตรียมความพร้อมกล้ามเนื้อนี่เขย่าก่อน นะครับแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยเราต้องสอบถามคนไข้แล้วอย่างเคสนี้เขามีอาการตึงบ่ากับต้นคอแถวนี้นะครับเราก็ลองใช้มือนะคลำหา จุดที่มีอาการตึงเกร็งที่บอกนะครับ เจอแล้วก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับเกร็งเป็นลำนะครับแบบนี้เนาะ จริงๆเราก็จะเน้นเฉพาะจุดก็ได้หรือเราจะนวดกดคลายไปทั้งลำเลยก็ได้นะครับโอเคคนไข้มีการปวดตึงคอหลังต้นคอกับบ่านะครับก็ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายที่สุดก่อนนะครับ โอเคเนาะพอได้คนไข้ผ่อนคลายแล้วเราก็เริ่มนะครับจับที่ต้นคอแล้วก็บีบเข้าอย่างนี้เลย อาจจะใช้ออยล์ร่วมด้วยก็ได้นะครับตัวนี้ อืม แบบนี้ นะครับ ฐานกะโหลกต้นคอนี้อาจถ้านอนคว่ำอาจจะไม่เท่าไหร่ไม่ต้องเน้นมากนะครับ แถวๆนี้ได้ หลังจากนั้นนะครับเรามาอยู่ข้างบน แล้วก็กด ลงในลักษณะนี้ นวดไล่มาโซ่ไป แบบนี้นะครับ ตามเส้นไปเลยเนาะไล่ขึ้นไล่ลงแต่ละมัด จุดไหนที่เจอแล้วมันตึงก็เน้นหน่อยใช้สองมือก็ได้นิ้วโป้งสองมือซ้อนกันก็จะให้แรงที่เยอะกว่านะครับ แบบนี้นะครับ สะบักด้านในไล่ลงไปขอบสะบักทางด้านในนะครับ กดเลย ทีนี้ถ้าเราอยากจะกดกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกๆใต้สะบักวิธีการเนาะเอามือไขว้ให้คนไข้เอามือไขว้หลังแล้วแบะศอกออกนะครับแบะศอกออกอ่าก็จะตึงเห็นลำของขอบสะบักชัดเจนเนาะ เราจะกดหาตัวกล้ามเนื้อได้เยอะนะครับ แบบนี้ พีพีเตอร์ แบบนี้นะครับไล่ข้างใน ขอบสะบักนี่กดเน้นๆเลยไล่ขอบใกล้ๆขอบสะบักเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ขยับเข้ามาใกล้ๆกับตัวกระดูกสันหลังเนาะช่องว่างพวกนี้ก็ยังได้นะครับนี่ก็จะเจอก้อน นะครับ คราวนี้อาจจะต้องใช้นิ้วโป้ง อ่าถ้าเป็นคนไข้ตัวแบบ ตัวใหญ่ใช้ศอกได้แต่ว่าถ้าคนไข้อายุเยอะแล้วก็ตัวผอมเนี่ยแนะนำใช้นิ้วโป้งเนาะใช้แรง ต้องเลือกให้ถูกด้วยนะครับ โอเค นะครับนี้ทางด้านนอก โทษนะครับเราก็ให้คนไข้ไขว้หลังไขว้มือไขว้อีกที่แบะศอกออกนะครับประมาณนี้ทีนี้ตัวไหล่ตรงนี้นะครับเราอยากให้คนไข้เนี่ยเปิดสะบักมากขึ้นเนาะยกไหล่ขึ้น เอาศอกหนุนไว้แล้วแขนวางปล่อยแขนลงนะครับแบบนี้ พวกนี้ก็จะทำให้แขนปล่อยเลยก็ได้ครับ แบบนี้จะชัดกว่า ประมาณนี้ ไขว้หลังเลยครับเออ ตรงนี้แล้วก็ดึงตรงสะบักออก นี่ฮะ ตึงๆแบบนี้ อาจจะหาหมอนมาหนุนที่ไหล่ก็ได้เนาะตัวนี้มันจะยืดตรงหน้าอก นี่ จะเห็นว่าเนี่ยมันเกาะเป็นลำได้ เกาะตัวสะบักออกมาได้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปล่อยแขนลง รอบๆสะบักอีกนิดนึงกดคลึงรอบสะบักนิดนึงแถวนี้นะครับ แบบนี้ โอเคมีไหมมีใครมีอาการตึงปวดแบบนี้อยู่ไหมฮะ ลองเอาไปใช้นวดดูเนาะแล้วก็อย่าลืมตรวจประเมินก่อนนะครับจะได้ รู้ตำแหน่งของ อาอาการปวดที่เกิดขึ้นจริงนะจะได้รักษาให้มันตรงจุดเนาะ นี่นะครับโอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเคลียร์ทางด้านหน้านิดหนึ่งอ่ะให้คนไข้นอนหงาย นอนหงายก็เดี๋ยวระหว่างรอคนไข้นอนหงาย ประมาณนี้นะสำหรับหลังต้นคอลงไปนะครับทีนี้มาดูทางด้านคอบ้าง ก็คอใช้มือนะครับช้อนไปที่ใต้คอเลย แบบนี้นะครับแล้วก็จับศีรษะขึ้นมา เนาะแล้วก็ใช้มือนะครับคลึง หาจุดเกร็ง ของกล้ามเนื้อต้นคอตรงนี้ได้หมดเลย อืม นี่ก็ใช่นะครับ นี่จะเป็นกล้ามเนื้อสคาลีนมันเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกเนาะแถวนี้เวลาเป็นกลุ่มออฟฟิศซินโดรมเนี่ยคนไข้จะตึงมากแล้วก็ มีปวดร้าวด้วย แบบนี้นะครับ เวลาไล่เนี่ยไล่ไล่นานกว่านี้หน่อยนะเพราะว่า เราทำคลิปมันก็อาจจะใช้เวลาน้อย นะครับแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยให้ซ้ำไปอีกสัก สองสาม รอบนะครับก็จะช่วยทำให้อาการคลายของกล้ามเนื้อมันคลายได้ง่าย ถ้านวดให้นี้มันอาจจะไม่คลายเนาะ ฐานกะโหลกแถวนี้กดเบาๆนะครับ ขยับแถวนี้ พอได้ไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ช้อนศีรษะขึ้นมามือรองใต้ศีรษะแบบนี้นะครับแล้วก็ทำมือเป็นตะขอแบบนี้แล้วก็ค่อยๆคลึงฐานกะโหลกเบาๆนะครับ อย่างนี้นะครับ แค่นี้มันก็คลายแล้วไม่ต้องทำแรงมากนะครับได้ประโยชน์เหมือนกันเนาะพยายามกดเท่าที่สมควรจะกดอะไรไปกดแรงมากมันอาจจะเกิดการฉีกขาด ถ้าเกิดเรากดแรงไปอาจจะทำให้ระบมได้นะครับ ทำให้คนไข้เน้นเน้นการผ่อนคลายแล้วก็ รีแลกซ์นะให้มันเบาที่สุดนะครับแล้วก็ได้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดประมาณนั้นเท่านั้นเองแล้วก็ ขยับ ดึงที่บริเวณเนี่ยจับตรงนี้แล้วก็กระตุกตรงนี้ เบาๆไปเรื่อยๆ พวกนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวได้ดีละโอเคนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็พัก ประมาณนี้ก่อนเนาะโอเคพอได้ไหมนี่นิดเดียวเองนะยังไม่ได้ลงลึกอะไรจริงๆต้องไปที่แขนด้วยไปที่ใต้สะบักด้วยแล้วก็ที่ศีรษะด้วยพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับประมาณนี้ก่อนลองเอาไปใช้ดูน่าจะได้ประโยชน์อย่าลืมคัดกรองนะครับตอนแรกนะครับมันสำคัญมากเนาะต้องคัดกรองก่อนนะถ้าเผื่อไม่คัดเนี่ยเราไปใส่เลยบางทีมันจะเจ็บมากขึ้นแล้วโอกาสที่ทำแล้วคนไข้จะแย่ลงจะสูงนะครับก็ฝากไปด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัย inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับหรือว่า ไลน์ ของเรานะ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับแล้วก็ใครที่มีอาการตึงปวดแบบนี้อยากจะทำกายภาพบำบัดมีแบบนี้ไหมมีอยู่ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่กรุงเทพมหานครซอยรามคำแหงยี่สิบเอ็ดแล้วก็อุบลราชธานีที่วารินชำราบและที่บูรมังสาหารใครสนใจก็จองคิวล่วงหน้าก่อนนะครับเบอร์โทรเบอร์เดียว ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด อันนี้เบอร์หลักนะแล้วก็เบอร์แต่ละสาขาก็จะมีนะครับโทรเข้ามานัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะว่าคนไข้ก็ ถ้าคนไข้เยอะเนี่ยเราจะไม่มีคิวให้ท่านได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะให้เราสอนเรื่องอะไรอยากจะให้เราแนะนำเรื่องแบบไหนก็แนะนำใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวตามอ่านดูคอมเมนต์ครับขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าแอทบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ